ครับ สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่แล้วแนะนำหุ้นอิตาเลียนไทยกับทางด้านชอกันช่างค่ะ
ครับ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้พี่ต้นจะมีแนวทางยังไงฮะ อีก 5 นาทีจะปิดตลาดละ
คือถ้ามีก็ยังถือต่อนะครับแต่ว่า
3 ตัว 2ตัวนี้นะคะ
ถ้ามีอยู่แต่ถ้าจะซื้อเพิ่มนะครับ ผมคิดว่าวันนี้มี2ตัวเหมือนกัน
ค่ะ ตัวไหนคะ
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการเก็งกำไรกับผลประกอบการนะครับ ในไตรมาสที่1ที่จะประกาศ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นที่2คือเก็งข่าวในประเด็นในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของยุโรปและอเมริกา
ค่ะ
นะครับ ผมมองว่าในช่วงของปลาย คือสัปดาห์หน้านะครับ คือวันที่2พฤษภาคม
ค่ะ
เราอาจจะเริ่มเห็นตัว
ค่ะ
ECB กระตุ้นเศรษฐกิจก็คือลดดอกเบี้ยนะครับนั่นก็หมายความว่าสินค้าโภคภัณฑ์ควรจะปรับตัวได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ชอบหุ้นของ
ตัวไหนคะ อ๋อตัว ค่ะ
PTTGC นะครับ ก็คงชอบตัวใหญ่ นะครับก็เพราะว่าเหตุผลก็คือว่าราคาหุ้นตกลงมาเยอะนะครับ
ค่ะ
จากประมาณแถว 80 กว่าบาท
โอ้ย <laughs>
นะครับ มาต่ำสุดที่60 กว่าบาท วันนี้เพิ่ง
ค่ะ
rebound แล้วก็สามารถยืนเหนือกว่าเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นได้วันนี้เป็นวันแรก
ค่ะ
ขึ้นมา4วันแล้วนะฮะแต่ว่าขึ้นทีนิดทีนิดทีนิด
อ๋อ
นะครับ ก็สัปดาห์หน้าถ้ายืนแถวตรง71 บาทได้ ก็มองเป้าหมายในการ rebound คือ77 บาท ตรงนั้นก็จะเป็นแนวต้าน นะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ยุโรปนั้นมีการฟื้นตัว
ยืน 70
หรือว่าโลกมีการฟื้นตัว สังเกตว่าน้ำมันจะไม่ขึ้นก่อน
อืม
นะครับจริงๆแล้วน้ำมันก็เริ่มขึ้นแล้วนะฮะแต่ว่า
ค่ะ
spread ค่าการกลั่นหรือส่วนต่างของค่าการกลั่น ส่วนต่างของปิโตรเคมี จะปรับตัวขึ้นได้รุนแรงกว่า
ค่ะ
หรือมากกว่านะครับ
อืม
วันนี้ก็เลยเลือกหุ้นในส่วนของกลุ่มปิโตรเคมีเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ตัวหลักๆก็คงเป็นตัว GC นั่นเอง
ค่ะ
นะครับ ก็เน้นในเชิงของพื้นฐาน พื้นฐานของคุณคงทราบอยู่แล้วว่าดีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ เทคนิคก็วันนี้เพิ่งจะสามารถยืนเหนือกว่าเส้น 75 วันได้เป็นวันแรก
ค่ะ
นะครับตัวที่2นะครับที่อิงกับประเด็นในประเทศนะครับ นั่นคือการลดดอกเบี้ยที่อาจจะเกิดขึ้น
ค่ะ
หลังจากการออกมาตรการกระตุ้นออกมาตรการในเรื่องของการปกป้องค่าเงินบาท ที่เงินบาทเราแข็งค่ามากเกินไปเรา
ค่ะ ค่ะ
เก็งกำไรผลประกอบการในไตรมาสที่1ด้วย
ค่ะ
นะครับ นั่นคือหุ้นของ Asian Property นะครับอยู่ในกลุ่ม
AP
Property นะครับก็คือ AP
อ๋อพี่ต้น ค่ะ
นะครับ คือถ้ารักของนอกก็เอา
ค่ะ
GC ไป บอกว่ายังไม่ชอบของนอกยังชอบของไทย นะครับ ก็เอา AP ไปคือ Asian Property
ตอนนี้เท่าไหร่
เหตุผลที่เลือกอสังหาริมทรัพย์นะครับ9บาท20 9บาท 25ซื้อได้เลยครับเหตุผลที่เลือกตัวนี้ก็เพราะว่า
ซื้อได้ตอนนี้เลยเหรอคะพี่
PE ถูก นะครับ เป็นตัวหุ้นตัวใหญ่ที่ PE เพียงแค่7ประมาณ8เท่า นะครับ
ค่ะ
ตัวอื่นเข้าไป9เท่า10เท่ากันหมดแล้วนะ AP
อืม
ก็ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่อย่างเงี้ย นะครับ วันนี้ก็เพิ่งขึ้นมาเช่นเดียวกัน
อืม
นะ ก็มองเทคนิคแต่เทคนิคนั้นอาจจะต้องดูที่แนวต้านสำคัญนะครับ ตรงกับเส้นค่าเฉลี่ย 75 วันนั่นคือ9บาท20 ตรงนี้พอดีนะครับ ก็ตรงนี้อาจจะเป็นแนวต้านเล็กๆนะครับ ถ้าเบรกขึ้นไปได้นะครับ แถวแถว9บาท40ถึง10 บาทจะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับก็เล่น
ค่ะ
AP ทั้งมุมเก็งกำไรคือผลประกอบการ ทั้งในเรื่องของการเก็งกำไรกับคาดหมายลดดอกเบี้ย ของใช้ว่าเก็งกำไรนะครับแต่ว่าอันที่สองก็คือว่าเขาเป็นหุ้นที่มีราคาถูกนะครับคือเพียงแค่8เท่าของ PE ratio นะครับก็เลยชอบหุ้นของถ้า
ค่ะ
property คือชอบ AP มากที่สุด นะวันนี้ก็2ตัวตัวหลัก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าชอบของนอกเมื่อกี้บอกก็ PTTGC
ค่ะ
ชอบของในก็ Asian Property ครับ
อืมค่ะค่ะค่ะส่วนท่านที่มี CK กับอิตาเลียนก็ถือต่อ
ถือต่อแต่ว่าเวทน้ำหนักในการเพิ่มพอร์ตนะครับผมมองว่าก็เนื่องจากว่าอย่าง CK มันใกล้แนวต้าน
ค่ะแล้วตะ
28.50 บาท
28.50 บาท
นะครับก็แนะนำจากมาแถว24นะครับก็แนะนำก็แถวๆนี้ก็ขึ้นมาพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าตัวอิตาเลียนไทยนะครับจุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นะครับถ้าอยากจะรอขายก็9.80 บาท ตอนนี้8 บาท
9 บาท 80
ตอนนี้8.50 บาท นะครับคือจะบอกโอเคถ้ายังชอบต่อก็ได้นะฮะ
ค่ะ
นะครับก็แต่ถ้าตัวใหม่วันนี้ก็ขอไป
อ่า
อิงกับเก็งกำไร
เอาตัวใหญ่ค่ะ
ในเรื่องของข่าวที่เข้ามาสัปดาห์หน้าส่วน ITD ช.การช่างเนี่ยข่าวมันอาจจะอีกนิดนึง
อืม ค่ะ
นะในเรื่องของเงินกู้ 2.2 ล้านล้านกว่าจะเข้าประชุมสภาวาระ2วาระ3ก็ใช้เวลานิดนึง นะครับงั้นถ้าเผื่อชอบไอ้ตัว
ค่ะ
ITD ช.การช่างเนี่ยวันไหนวันใดวันใดวันหนึ่งถ้าตกมาอย่าตกใจนะ
อืม ค่ะ
ก็น่าซื้อตอนนั้น
อืมค่ะค่ะค่ะ
นะครับอย่าง ITD ถ้าลงมาที่เส้น10วันคือประมาณแถว8บาท7.90 บาทก็น่าซื้อนะครับช.การช่างลงมาเส้น10วันเช่นเดียวกันนะครับที่แถวตรง26
ค่ะ
25บาทปลายๆ26บาทต้นๆนะครับก็น่าซื้อนะครับก็ลองดูแล้วกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะค่ะก็นั่นก็เป็นนู่นแนะนำส่วนภาพโดยรวมของการเคลื่อนไหวเซ็ตล่ะคะ
คือวันนี้นะครับจะสังเกตว่านักทุนจะเล่นหุ้นเฉพาะตัวที่กลุ่มที่มีข่าว
ค่ะ
นะครับอินเด็กซ์ขึ้นก็จริงนะครับอย่างเช่นวันนี้กลุ่ม property เมื่อกี้บอกมาแล้วเล่นข่าวดอกเบี้ย
ค่ะ
เล่นข่าวในประเด็นในเรื่องของตัวที่อาจจะลดนะครับแล้วก็ผลประกอบการในไตรมาสที่1ที่คาดว่าจะออกมาดี
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มพาณิชย์วันนี้บวกขึ้นมา 3.06% ก็เก็งกำไรกับข่าวเรื่องของ CPO
ค่ะ
นะครับทำให้ Big C ตัวอื่นๆนั้นปรับตัวขึ้นมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่กลุ่มแบงก์วันนี้สังเกตว่าแบงก์เงียบหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมาก็คือกลุ่ม Finance นะ Finance ก็คงเป็นหุ้นของกลุ่มหลักทรัพย์เป็นหลักที่วันนี้ขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าเก็งในผลประกอบการไตรมาสที่ 1 เช่นเดียวกันออกมาดีและกลุ่มมีเดียผลประกอบการเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนในกลุ่มหนึ่งที่วันนี้ก็ปรับตัวขึ้นได้ดีคือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ KCE ควงเจริญนะคะ
เงินบาทเราอ่อนค่าลงเยอะ
เดลต้ามาหมดเลย
เดลต้าวันนี้
เอ๊ะ SVI ไม่เห็นมาเลยพี่ต้น
ก็เขาเอาตัวหลักก่อน นะครับไม่ใช่ไม่มานะครับวันนี้บวก
อ๋อ เออเออเออ
7.5% นะครับ
ค่ะค่ะ
ถือว่ามากที่สุดในกลุ่มแล้วนะครับ
อ๋อ แต่หุ้นพี่ต้นหุ้น KCE กับ SVI ม่อนจำได้นะ2 ปีที่แล้วราคาเท่ากันเลยแต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ฮะ
KCE มัน17 บาท
ครับผม
SVI เท่าเดิมไม่
ทำไมถึงมากกว่าก็เพราะว่า KCE เมื่อก่อนแย่
ค่ะ
นะครับแย่คือไอ้แย่พอแย่ปุ๊บแล้วเป็นพอใช้มันจะขึ้นได้แรงกว่า
หล่อมันมา10
นะ
17แล้วนะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าปี54น้ำท่วม
ค่ะ
นะครับโรงงานเขาเก่ามากเครื่องจักรเขาเก่ามาก
อืมอ๋อล้างไพ่เลย
ไม่ใช่ล้างไพ่คือได้ฟรี
อ๋อได้ของฟรีใหม่อ๋อ
ใครๆเขาพูดภาษาง่ายๆนะฮะแต่จริงๆก็บอกก็คือประกันเขาจ่ายให้
โอ้โหทำไมโชคดีอย่างนี้ก็ไม่รู้
จะจ่ายของเก่าก็เกรงใจจ่ายไม่ได้แล้วจ่ายของใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้แจ็คพอตเลยใช่ไหมมิน่า KAC มันโอ้โหเปลี่ยนมาหือมาเลย
นะครับ นะครับทำให้ตัวนี้ก็คือกำไรเห็นตั้งแต่ช่วงของครึ่งปีหลังของปีที่แล้วแล้ว
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
นะครับปีนี้คือว่าผมคิดว่าในภาพของกลุ่มชิ้นส่วนเด็กเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เหมือนกับจุดเริ่มต้นเหมือนกับคล้ายๆกับกลุ่มตัวปิโตรเคมี
ค่ะ
นะครับพอเริ่มต้นใหม่ก็คือว่าเงินบาทเราเริ่มอ่อนค่าแล้วส่งออกเนี่ยผมคิดว่าประเด็นของยุโรปที่กำลังจะมีมาตรการกระตุ้นนะครับหรือว่าในภาคของอเมริกาที่ฟื้นไปแล้วเนี่ยผมก็เชื่อว่าณวันนี้กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์จะดูดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะใช่ใช่ขึ้นมากันเยอะเลยเนาะ
นะครับ นะครับตั้งเมื่อกี้บอก KCE จริงๆแล้วใจคือวันเมื่อวานถ้าแนะนำเมื่อวันพุธนะครับก็จะชอบกลุ่มนี้ นะครับ
โอ้ยนี่พี่ถ้าไม่แนะนำชนกับไทยพาณิชย์กับเขาเลยนะไทยพาณิชย์เขาก็ให้
เหรอครับ
KCE
อ๋อ KCE SVI
ใช่ใช่
นะครับ Delta นะครับก็แล้วแต่มุมมอง
ค่ะ เขาให้ตอนนั้น16มั้งนี่มันขึ้นมา17.7แล้วอะ KCE อะแรง
ครับครับ ฮะ
อ่ะเดี๋ยวดูเซตต่อครับพี่ต้น
ครับผมตัว index โดยรวมนะครับก็คิดว่าหลังจากที่
ค่ะ
ทะลุแนวต้าน trend line ขาลงนะครับคือแถวๆอย่างที่ให้ไว้เมื่อตอนนู้นคือ1540 มันทะลุขึ้นมาได้มันยืนได้นะครับก็ไม่หลุดต่ำไปกว่านั้นนะครับก็โอกาสที่ปรับตัวขึ้นไปที่
ค่ะ
high เดิมคือ 1,598 1,600 จุดในสัปดาห์หน้าก็เป็นไปได้ นะครับแต่แค่10
โอ
จุดเอง้นะ
แค่10 จุดมันก็น่าจะได้นะ
นะครับ แต่ถ้าเบรกนะครับผ่านขึ้นไปได้นะครับ1640นั่นเลย จะเป็นแนวต้านถัดไป
ค่ะ
นะครับก็มีความเป็นไปได้เพราะส่วนหนึ่งก็คือหุ้นขนาดใหญ่เริ่มมานะครับแต่ระวังนิดนึงก็คือว่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับในขนาดนี้ไม่เงินต่างประเทศจะเอาเงินออกหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเงินลงทุนต่างประเทศเนี่ยขายสุทธิมาตลอดผมก็ให้คิดว่าให้ลงทุนจนถึงช่วงของกลางเดือนหน้า
อืม
เหตุผลก็คือว่ากลางเดือนหน้าผมกังวลเหมือนกันว่าผลประกอบการที่ทุกคนคาดว่าจะดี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 มากๆส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะฮะถ้าออกมาเพียงแค่พอใช้ก็กลัวเหมือนกันว่าตลาดหุ้นไทยจะโดน
ค่ะ ค่ะ
take profit หรือออกมาเพียงแค่ดีดีจริงๆอย่างที่คาดก็โดน
ค่ะ
take profit เหมือนกัน
ค่ะ
นั้นสัปดาห์นี้ก็คือเล่นสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าแล้วก็สัปดาห์นู้นยังพอได้แต่หลังจากถัดสัปดาห์ที่3ของผมเชื่อว่าทิศทางของหุ้นอาจจะไม่มีข่าวเล่นแหละ
อืม
เพราะผลประกอบการออกหมดเรียบร้อยแล้วมันก็ในขณะนี้คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ อืม
เงียบไปเลย นะครับราคาหุ้นก็มูลค่าการซื้อขายติดอันดับที่3 ราคาหุ้นก็อินเด็กซ์ก็บวกขึ้นมาแค่
ค่ะอืมอืม ค่ะ
0.25% บวกน้อย
ค่ะ
ก็แสดงว่าผลประกอบการของแบงก์ตอนนี้หมดไปแล้ว
ค่ะ
ก็เลยไม่เก็งกำไรกันนะครับมันณวันนี้คือผมว่าก็จนถึงช่วงของสัปดาห์ที่2พฤษภาคมก็ยังดูน่าสนใจครับ
ค่ะ อืมค่ะนะจนถึงสัปดาห์ที่2ผลประกอบการแจ้งหมดทุกตัวนะคะ
ครับ ก็หยุดบ้างแล้วไปดูสถานการณ์โลกว่าเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะคุณต้น
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ